สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาเจอกับครูปุ๊อีกแล้วนะครับกับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊นะครับวันนี้ครูปุ๊จะมีกิจกรรมตัวเลขมหาสนุกนะครับมาให้พวกเราเล่นนะครับมาให้พวกเราฝึกการเขียนโปรแกรมนะครับมาลองดูกันซิว่าเราจะทำยังไงนะครับโจทย์เขากำหนดโจทย์มาให้เรียงลำดับจาก น้อยไปหามาก อันไหนน้อยสุดครับนักเรียนคิดว่าหมายเลขไหนน้อยสุด1 2 3อันไหนครับ1ถูกไหมครับ1น้อยสุดต่อไปก็เป็น2แล้วก็เป็น3ถูกไหมครับโอ้ง่ายมากนะครับอันนี้ถูกต้องนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ ต่อไปเรียงจากน้อยไปหามากเหมือนกัน อันไหนน้อยสุดครับ7 5 3 0อันไหนน้อยสุดครับ0นะครับน้อยสุดแล้วก็3 5 7โอ้โห นักเรียนเรียงกันได้ไหมครับเนี่ยง่ายมากนะครับ ไปต่อกันเลยถูกต้องนะครับ ต่อไป เรียงจากน้อยไปหามากเหมือนเดิม อันไหนเอ่ย2 2ไหม ไม่ใช่นะครับ2ต้องอยู่ตรงนี้อันไหนก่อนครับ1ก่อนนะครับจากน้อยไง1น้อยที่สุดใช่ไหมครับ2แล้วก็4แล้วก็8โอ้โห ไปต่อกันเลยครับถูกต้องนะครับ ต่อไป อันไหนน้อยสุด0ถูกไหมครับ0น้อยสุดไหม2 5แล้วก็9ใช่ไหมครับ0 2 5 9ถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับเป็นยังไงครับ ข้อสุดท้ายเอ้ยยัง ไม่ข้อสุดท้ายนะครับ เรียงจากน้อยไปหามากเหมือนเดิม0 1 3 4แล้วก็5โอ้โหง่ายมากนะครับ ถูกต้องนะครับ ข้อสุดท้าย 0เหมือนเดิม0น้อยสุดถูกแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็2 4 6แล้วก็8นะครับโอเคไปเลย ถูกต้องนะครับเป็นไงครับทุกคน สนุกไหมครับได้กี่คะแนน71 EXP 77 XP โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ไปดูกันต่อเลย นะครับ ไปบทเรียนต่อไปกันเลย อันไหนต่อครับ นี่ต่อเลยไหม มาดูกันต่อนะครับ อันนี้คือวิธีการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ เราเรียนไปแล้ว เดี๋ยวไปดูนี้ก่อน ไปดูวิธี การล้างจานกันไหมครับ บทเรียนการล้างจานนะ อ๋อเรายังไม่เรียนอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก่อนนะครับ เรื่อง เล่นสนุกกับ A ถึง Z นะครับ เล่นสนุกกับ A ถึง Z เรายังไม่เรียนนะครับ เราไปดูกันก่อนว่า A ถึง Z อันไหนมาก่อน อันไหนมาก่อนครับ A O Z นักเรียนป.1 จะเรียงถูกไหมครับ A O Z ทำไม A A B C D ถูกไหมครับ นักเรียนต้องท่อง A B C D A F G H I J K L M N O P นะครับ O แล้วก็ Z สุดท้ายถูกไหมครับ นักเรียนท่องภาษาอังกฤษได้ไหม ต้องท่องให้ได้นะครับ ลองดูซิถูกไหม ถูกต้องนะครับโอ้โห อันไหนขึ้นก่อนครับ เรียงจาก A ถึง Z เหมือนเดิม นักเรียนต้องท่อง A B C D D มาก่อนใช่ไหม D มาก่อนก็เอามาก่อนนะครับ E F G H I J K L M N O P ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวไหนสุดท้ายตัว R นะครับตัว R สุดท้ายนะครับ ถูกไหมครับ ไปเลยเป็นไงครับ ต่อไป อ้าว อันไหนก่อน A ก่อนอยู่แล้ว A ต้องมาที่1ถูกไหมครับ A เสร็จแล้วอะไรเอ่ย L S แล้วก็ U โอ้ นักเรียนทุกคนเก่งมากเลยครับเป็นไงครับ ถูกต้องนะครับ ต่อไปอันไหนมาก่อน A E H H แล้วก็ J ถูกไหมครับ A E H J นะครับ A E H J นะครับถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับโอ้โหเก่งมากครับทุกคน ต่อไปโอ้โหเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ยากขึ้นเรื่อยๆนะ อันไหนก่อน F F ก่อนใช่ไหม L S ถูกไหมครับ U แล้วก็ Y ครูเรียงถูกไหม นักเรียนคิดว่าครูเรียงถูกไหมครับครูไม่ได้ท่องนะเนี่ย ถูกต้องนะครับเป็นยังไงครับนักเรียนต้องจำว่า ตัวไหนเนี่ย มันต่อจากอะไรนะครับ นักเรียนต้องจำภาษาอังกฤษให้ได้26ตัวนะ ต่อไป ตัวไหนก่อนครับ B มาก่อนอยู่แล้วถูกไหมครับ B แล้วก็ O เห็นไหม แล้วก็ Q ถูกไหมครับ W แล้วก็ X ถูกไหมครับ ไหนใครคิดว่าถูกยกมือ ไปดูกันถูกต้องนะครับเป็นยังไงครับ ไม่ยากเลยนะครับนักเรียน ข้อสุดท้ายนักเรียนจะทำได้ไหม ไปดูกัน อันไหนก่อน C C ก่อนถูกไหมครับ แล้วก็ H แล้วก็ I แล้วก็ v แล้วก็ x ถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้ สนุกไหมครับ ได้ความรู้แล้วก็สนุกสนาน ถ้านักเรียนทุกคนอยากสนุกสนานและก็ได้ความรู้ทุกวันแบบนี้ ต้องมาเรียนกับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊บ๊ายบาย